กราบสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันหมดสุหมู่สุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสมใจคือเก่านะพี่น้องเนาะ พี่น้องมื้อนี้น้ำใจจะอัปเดตอีกครั้งพี่น้อง นะพี่น้องเนาะ ก็คือพี่น้อง ของแม่สุพรรณที่ส่งให้น้องสมใจก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้องมีแบบ ปูพี่น้องปุรินแจ้งมาให้น้องใจ ว่าของที่ ผู้ใหญ่ใจดีแม่สุพรรณส่งให้ผม ฮอดลาวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เลยฮอดพี่น้องแล้วก็น้องอ้วนเอ้ยอ้วนแล้วก็ปู่ก็แจ้งให้น้องใจให้ไปเอาเลยให้ไปเอา แปดโมงก็ได้ หรือสี่โมงก็ได้พี่น้องแต่น้ำใจคาเวียงนะพี่น้องเนาะ มีแบบไป แบก มันก่อนพี่น้อง แบกมันกันมื้อใดแบกแบกมันแล้วแล้วก็น้ำใจก็สิไปเอาของแม่สุพรรณเด้อพี่น้อง น้ำใจก็ขอขอโทษแม่สุพรรณหลายเด้อพี่น้องแม่สุพรรณก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อของตอนนี้ใกล้จะฮอดมือน้ำใจแล้ว ปู่ก็แจ้งมาเนาะพี่น้องเนาะใกล้จะฮอดมือน้ำใจ ก็โดนเติบพี่น้องแต่เราส่งมาก็ สองสาม มื้อแล้วบ่ได้โดนไปได้พี่น้อง ก็ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องคันฮอดฮอดแล้วน้ำใจสิแจ้ง น้ำใจสิอัปเดตนะพี่น้องอัปเดตให้แม่สุพรรณเห็นพี่น้องว่าของของเพิ่นที่ตั้งใจให้น้ำใจฮอดมือน้ำใจเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือยังบ่ฮอดนะพี่น้องอันนี้ก็แจ้งให้แม่สุพรรณฮู้ก่อนพี่น้องใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใจก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องขอให้แม่สุพรรณอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเพิ่นพัฒนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการสาธุการงานก็ให้รุ่งเรืองเด้อแม่สุพรรณแล้วก็ปู่นำแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายพี่น้อง ขอบใจนำเด้อพี่น้อง น้ำใจก็ว่าสิไปเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายแม่สุพรรณได้เบิ่งก่อนพี่น้อง ยันแบบ เพิ่นแบบเดียวก็เอ้าเงียบเลยในใดพี่น้องยันเพิ่นว่าเงียบเนาะพี่น้องเนาะ วันยันเพิ่นว่าเงียบพี่น้องน้ำใจก็ยันว่าน้ำใจยันว่าของของเพิ่น หายและก็บ่ได้เพิ่นตั้งใจให้น้ำใจ เพิ่นตั้งใจมาให้น้องสมใจแต่เครื่องยังบ่ฮอดนะพี่น้อง ก็เพิ่นน้ำใจคิดเองว่ายันเพิ่นว่าเออเครื่องไปใช้นะพี่น้องเนาะกันเครื่องฮอดเดี๋ยวน้ำใจสิถ่ายคลิปอัปเดตอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปทำงานก่อนพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง